อำนาจมีทั้งภายในและภายนอก อำนาจภายนอกมาจากเงินตรา มาจากตำแหน่ง บางคนมีร่างกายที่กำยำมากกว่า ก็มีอำนาจ มาจากพละกำลัง อันนี้คืออำนาจข้างนอก แต่อำนาจข้างในเนี่ยมาจากหนึ่ง ความแข็งแกร่งของจิต เป็นคนหนักแน่น เข้มแข็ง ไม่หวั่นไหว นี่ก็เป็นอำนาจอย่างหนึ่ง มีคำพูดที่เป็นวาจาสิทธิ์ เชื่อถือได้ สมมติว่าคนคนนี้บอกจะช่วยคุณ คุณกลับไปนอนหลับฝันดีได้เลย เพราะเขาช่วยคุณแน่นอน ในชีวิตคุณรู้จักคนแบบนี้ไหม ถ้าเขารับปากแล้วว่าเดี๋ยวช่วย คุณคือคุณนอนสบายใจได้เลย เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาส่ง เอาของมาส่งวันจันทร์ คุณไม่ต้องโทรไปถามเขาอีกเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ตอนนี้คุณไม่ต้องถามเขาอีกเลย คุณถามเขาว่าเสร็จไหม เขาบอกเสร็จแน่นอน สบายใจได้คุณแล้วคุณวางใจได้เลย อันนี้คือบารมี คำพูดที่น่าเชื่อถือ อีกตัวหนึ่งที่มันทำให้คนมีบารมีคือความรู้ครับ อีกอันหนึ่งถ้าจะมีอีกอันหนึ่งก็คือความเมตตากรุณา ความแบ่งปันเอื้อเฟื้อ พวกเนี้ย สี่ สี่ข้อเนี้ยคือบารมี แต่สี่ข้อเนี้ยหายหมดเลย ถ้าคุณไม่มีสติเท่าทัน ว่าตอนนี้คุณอยู่ในตะกร้าใบไหน ใบที่หนึ่งคืออะไรครับ อกุศล ใบที่สองคืออะไรครับ ความคิดกุศล ใบที่สามคืออะไรครับ ปัจจุบันขณะ ใบที่สี่คืออะไรครับ อ่า เพราะฉะนั้นใบไหนที่คุณควรฝึกมากๆเลย ปัจจุบันขณะ ถูกไหมครับ ปัจจุบันขณะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าตัวเราอยู่ไหน ใจเราอยู่นั่น